ใต้ท้องทะเล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องดาวจะพามากินซูชิบุญนะคะ นี่ก็น่ากินมากๆเลย ที่นี่นะคะเป็นซูชิร้านดังด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง อันนี้นะคะคือกุ้งค่ะ อันนี้ก็คือกุ้งนะคะกุ้งย่าง อันนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ อันนี้นะคะคือซูชิยัดไส้แตงกวาเด้อ อันนี้วาซาบิค่ะ ต่อไปก็จะเป็นปลา เดี๋ยวเราจะหยิบแก้วมากดน้ำร้อนกันนะคะ มีสี่คนก็สี่ใบเลย ก็กดตรงนี้นะคะ จะเป็นน้ำร้อน จะกินน้ำร้อนก็ได้ หรือว่าจะกินชาเขียวด้วยก็ได้นะคะ นี่ส่งชาเขียวอยู่นี่น้องดาวว่าน้องดาวจะกินชาเขียว ก็ต้องใช้แรงนิดนึงด้วยค่ะตอนน้องดาวจะกินชาเขียวนะคะ เขาจะมีผงชาเขียวมาให้ น้องดาวไม่รู้ว่าน่าจะเทไปเลยมั้งคะ แค่นี้น่าจะพอแล้วค่ะ คนเลยนะคะ คน เสร็จแล้วก็ชิมได้เลยค่ะ ร้อนนะคะ เดี๋ยวน้องดาวจะแกะน้ำจิ้มนะคะ เทเลย นี่น้องดาวจะกินปลาแซลมอน เอาวาซาบิโปะตรงกลาง อืมจะกินแล้วเด้ออ่ะ
ตัวเนื้อหวานจริงจัง
จะกินแล้วนะคะ อืม อร่อย เนื้อมันสดมากค่ะ ราคาก็นุ่มๆ ซอสก็หวานดีค่ะ วาซาบิไม่ค่อยขึ้นจมูก ลิงเป็นคนโยน สิงโตโยนทิ้ง แล้วใครคนทิ้ง จะมองทางไหนใต้ท้องทะเลก็ไม่สวยงาม
อายะ
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะกินอันนี้ อืม อร่อย มันสดอ่ะ นี่นะคะดาวกำลังเอาซอสใส่แล้วก็วาซาบิ เพิ่ม เค้กน่ากินจัง
ผมชื่อเสีย
ไม่อืม ไข่แซลมอนดังกรึบๆเลย
ผมมีเงินทองมากมายไก่กองผมมีลูกน้องมากมายและคนชีวิตของผมไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องคน
ใส่วาซาบิข้างในด้วยค่ะ
ผมชื่อเสีย
แล้วก็ซอสจิ้มเลยก็ได้ โปะค่ะ โอ้ย โอ้ย เรือล่ม เรือล่ม
งั้นเอามาม่าดีกว่าอิ่มดี ผมชื่อเสียกวงผมคือเสียกวงเขาชื่อเสียกวงมาหาหา ผมมีเรือยอชต์จอดเต็มที่ดินผมมีเครื่องบินจอดเต็มหลังคามีรถไฟฟ้ามีรถใต้ดินผมไม่ได้โม้ มีเยอะแยะเต็มไปหมด
เดี๋ยวเราจะมาชิมของหวานของที่นี่นะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง นั่นก็คือพุดดิ้งนะคะ ดูสิเด้งดึงมาก เอาคำนี้เดียวกัน มันดึงอ่ะ อืม มันก็ขมๆค่ะ เมื่อกี้ขนมนะคะ มันคือกาแฟค่ะ กาแฟน้องดาวกินไปมันก็ขมๆนะคะ ก็เลยต้องให้คุณพ่อกินแทน เพราะน้องดาวกินกาแฟไม่ได้ น้องดาวให้คุณพ่อทานหน้ากาแฟไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เหลือน้องดาวก็กินได้ค่ะ ของหวานชิ้นต่อไปก็คือ ดังโงะนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมดูว่าจะเป็นยังไง อุ้ยเย็นจัง เดี๋ยวแกะออกมาให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมดังโงะกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม อร่อยดีนะคะ แป้งนุ่มดี มีกลิ่นด้วย
เสียค่ะอาบังมาทวงหนี้เสียจะจ่ายดีๆหรือเสียหนีกันดีคะอาบังมาทวงหนี้เท่าไหร่ละป้า
โอ้เย็น
เจ็ดสิบบาทชิ่งหนีกันดีกว่าได้ค่ะ
มีไส้ข้างในด้วย
เสี่ยค่ะเงินเดือนหนูสองแสนสี่เสี่ยจ่ายวันนี้หรือพรุ่งนี้ดีคะ
ขอผ่อนได้ไหมอาละ
ไม่ได้ค่ะเสี่ย
งั้นทบไปเดือนหน้าแล้วกัน
ได้ค่ะดอกสองแสนนะคะเสี่ย
แง่ ผมชื่อเสียกวงผมคือเสียกวง
เขาชื่อเสี่ยกวง
มาหาหา ผมชื่อเสียกวง
ตอนนี้นะคะเราก็ เรียกคิดบิลแล้วค่ะแล้วกำลังจะออกแล้ว ตอนนี้นะคะพวกเราก็ทานอาหารอิ่มกันแล้ว เดี๋ยวก็ต้องกลับโรงแรมนะคะ น้องดาวขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้น้องดาวที่ตรงนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love ๆนะคะ
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, my darling.